สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่สวนองุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับ พี่ที่เจ้าของสวนนะคะ ซึ่งพี่เขาเนี่ยทำธุรกิจกับองุ่น มีความมีประสบการณ์เกี่ยวกับองุ่นนะ มาหลายปีนะคะ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คัดเลือกพันธุ์องุ่นเป็นอย่างดีอะค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อเล็กฮะ
พี่เล็กนะคะ
ครับ
ค่ะพี่เล็กปลูกองุ่นมากี่ปีคะ
ปลูกมาก็ ประมาณสิบยี่สิบปีแล้วอ่ะ
ว้าวยี่สิบปีเนาะ
อ่า
สวนพี่เล็กอยู่ที่ไหนคะ
อยู่มวกเหล็ก
มวกเหล็กนะคะ
นะฮะ
อ่าปลูกทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะพี่
มีหลักๆอยู่ประมาณสักสามสี่สายพันธุ์
สามสี่สายพันธุ์
อ่า
ค่ะ
พันธุ์ที่ดกๆครับ
ที่ดกๆนะคะ ค่ะพี่จากประสบการณ์ที่ปลูกองุ่นมาสิบกว่าปีนะคะพี่สายพันธุ์ไหนที่เราปลูกแล้วปลูกง่ายดูแลดีดูแลง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะค่ะ
เนี่ยฮะสายพันธุ์เนี่ยฮะสกาต้าเนี่ย
กาลาต้า
ใช่จะสวย
สายพันธุ์นี้มาจากไหนคะพี่เดิมทีที่มาของสายพันธุ์
ตระกูลของพวกอิสราเอลอ่ะ
อ๋ออิสราเอลใช่ไหมคะ
ใช่
พี่ถ้ามันเป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศเงี้ยเรามาอยู่เมืองไทยมันข้ามเขตข้ามแดนแบบเนี้ยการดูแล ยากกว่าการที่ไปปลูกต่างประเทศไหม
ไม่ยากฮะเพราะอากาศเราใกล้เคียงกับเขา
อ๋ออากาศใกล้เคียงนะคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ นับตั้งแต่การบำรุงต้นค่ะจนกระทั่งถึงเก็บอ่าแล้วก็ออกดอก บำรุงต้นกี่เดือนคะ
ประมาณแปดเดือน
เอาอย่างนี้
แปดเดือนถึงสิบเดือน
แปดเดือนสิบเดือนบำรุงต้นเอาตั้งแต่ปลูกดีกว่าพี่เอาตั้งแต่กระบวนการปลูกก่อนค่ะ
อ่าตั้งแต่เริ่มปลูกอะครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกแปดถึงสิบเดือน
อ่ะแปดถึงสิบเดือน
หลังจากนั้นเริ่มติดผลชุดแรก
ชุดแรกก็ ชุดแรกก็ตะเอ่อจากตัดแต่งแล้วก็ประมาณร้อยห้าสิบวัน
หลังจากตัดแต่งก็คือฉากอย่างตอนนี้เรากำลังตัดแต่งกันนะคะ
สำหรับสายพันธุ์นี้นะ อ่า
หลังจากตัดแต่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็ขายได้แล้ว
ใช่
ค่ะพี่กระบวนการปลูกการดูแลบำรุงยากไหมพันธุ์นี้
อืมไม่ยากฮะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็
เริ่มต้นการปลูกใช้ปุ๋ยใช้ยาแบบไหนยังไงบ้าง
เริ่มแรกก็ใช้ปุ๋ย
จ้ะ
สูตรพวกเอ่อตัวหน้าสูง ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ตัวหน้าสูงอ่ะยี่ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีโรคแมลงเราก็ดูตามตามสภาพว่า
ตามอาการ
อ่าถ้า
ให้ยารักษาตามอาการ
ใช่ถ้ามีเป็นเพลี้ยไฟก็เราก็ใช้เพลี้ยไฟ
จ้ะ
ถ้าเกิดเชื้อราแล้วก็ใช้เชื้อราแต่ไม่ควรแบบ
ค่ะ
ใช้ยารวมกัน
ค่ะ
บางตัวนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใช้ยารวมกันแล้วเนี่ยบางตัวมันจะไปยามันจะไปทำปฏิกิริยากันแต่ถ้าเกิดอย่างเพลี้ยไฟเราก็ฉีดเพลี้ยไฟอย่างเดียวแต่ว่ายอมเสียเวลาหน่อยเราก็จะประหยัดต้นทุนไปได้ไง
อืม
ถ้าเชื้อราแล้วก็ฉีดเชื้อราแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อบำรุงต้นนะพวกแคลเซียมอะไรฉีดฉีดฉีดรวมกันได้
สิรวมกันได้นะคะ
ใช่
เราถือว่าเราแยกการดูแลว่างั้นเถอะนะคะแยกการดูแลเป็นเคสเคสไป
ใช่ ใช่
เหมือนคนป่วยเป็นโรคนี้ก็รักษาเจาะจงโรคไปเลย
ใช่
นะคะ
อะ
อ่าฮะ
ไม่งั้นถ้าเกิดเราไปใช้ยารวมๆกันเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุนเราสูงไง
ในแต่ละช่วงเนี่ยมีการใส่ปุ๋ยเป็นช่วงๆไหมคะหรือว่า
ก็ช่วงระยะระยะตัดแต่งก็อาจจะใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
ค่ะ
ระยะการตัดแต่งนะ
ค่ะ
พอมันแตกดอกอะไรดอกก็เอ่อ บำรุงได้สิบห้าอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
พอหลังจากนั้นแล้วก็ เอ่อเนี่ยระดับช่วงเนี้ยช่วงนี้เราก็ใส่ปุ๋ยพวก สิบสามสามยี่สิบเอ็ดได้แล้วเนี่ยปุ๋ยหวาน
ชุดนี้นะคะอ๋อ
ใช่
ก็คือให้ปุ๋ยเร่งหวานแล้ว
ใช่เร่งหวานแล้วมันจะมี
ช่วงแรกเริ่มตัดแต่งแล้วให้สิบห้าเพื่อขยายลูกนิดนึง
ใช่
แต่พอใกล้จะตัดแต่งอีกประมาณสักที่เมื่อกี้เราบอกอีกเดือนครึ่งเนาะ
ขยายลูกบำรุงต้น อืม
เดือนครึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วก็จะให้ปุ๋ยหวานเพิ่ม
ใช่
เพื่อให้ความให้เขามีความหวาน
ใช่
จ้ะ
มันก็
ระยะการใส่ปุ๋ยทีห่างยังไงบ้างคะ
ก็ทุกๆสิบห้าวัน
ทุกๆสิบห้าวันเนาะ
สิบห้าวันครั้ง
จ้ะ ตัวนี้ถ้าเราตลาดเป็นยังไงบ้างพี่
ตลาดตัวนี้ก็โอเคนะขายก็ขายดีอยู่เป็นลายเม็ดที่ลูกใหญ่อะลูกใหญ่แล้วจะกินอร่อย
อ๋อถือว่าลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้พวงหนึ่งเกือบกิโลเนาะพี่เนาะ ถึงไหมคะ
อืมถึงถ้าเกิด พวงพวงอย่างเงี้ย
พวงใหญ่ๆเออ พวงเนี้ยเกือบกิโล
ระดับนี้ก็เกือบโลแล้วเนี่ย
จ้ะ ตัวนี้ที่สวนพี่ขายราคาส่งกิโลเท่าไหร่คะ ขายส่งแม่ค้าเลย
ขายส่งแม่ค้าเลยโลร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แล้วแม่ค้าขายกิโลเท่าไหร่คะ
อ่า กิโลละสองร้อยอ่ะ
อ๋อ แม่ค้ากิโลละสองร้อย เราขายส่งร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่เพื่อไว้
มีแม่ค้ามารับที่สวนหรือเรามีที่ส่งที่ไหนบ้างคะ
มีมีแม่ค้ามารับที่สวน
กรณีสมมุติว่าสนใจอยากจะเป็นลูกไร่พี่อยากจะปลูกเนี้ยแล้วมีคนมารับที่สวนไหมคะ
มีมี
สวนของของเจ้าใหม่นะคะ ที่เป็นลูกไร่ของพี่นะ
ใช่ มีมี
มีนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องตลาดไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ ตลาดมันไม่ค่อยมีปัญหา
แล้วต้นกล้าล่ะคะพี่สามารถเอาจากไหนคะ
กาต้นกล้าก็สนใจก็สั่งสั่ง
สวนของพี่เอง
อ่า
พี่มีต้นกล้าจำหน่ายให้
ใช่ของเราเอง
ราคาต้นกล้าค่ะพี่ ขอราคาต้นกล้า
เอ่อถ้าพวกสายพันธุ์นี้ก็จำหน่ายต้นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
เอ่อ เนื้อที่สมมุติว่าหนึ่ง หนึ่งไร่ค่ะ ปลูกกี่ได้กี่ต้นคะ
หนึ่งไร่ก็ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบต้น
หนึ่งไร่สามร้อยห้าสิบต้นนะคะ
แบ่งเป็นแปลงๆแล้วก็จะได้ประมาณหกหกแปลง
อืมแยกเป็นแปลงแปลงล็อกๆไปเนาะ
หกแปลง
ขึ้นอยู่กับ
ใช่
อ่า อะไรอ่ะ ความกว้างอะไรของไร่แล้วแต่นะคะ
ใช่
จ้ะ ตัวนี้เราให้น้ำยังไงคะ ให้น้ำทุกวันไหม
ให้น้ำช่วงระยะเนี้ยตอนนี้ก็ให้สักสามวันครั้ง
สามวันครั้ง
ครั้งละสักห้านาที
ก็ถือว่าน้ำไม่เยอะนะคะ
น้ำไม่เยอะช่วงนี้น้ำไม่เยอะ
ค่ะ
ต้องการน้ำน้อย
ค่ะ สนใจกิ่งอยากปลูก อยากจะถามข้อมูลจากพี่เล็กขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หกห้าสี่สี่ศูนย์
อีกรอบหนึ่งค่ะพี่
ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หก ห้าสี่สี่ศูนย์
ชื่อไร่
ไร่องุ่นภูระดา
ไร่องุ่นภูรดานะคะ
อ่าหมวกเหล็ก
หมวกเหล็กนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่เล็กค่ะที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ